สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวจีนนะคะซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชายค่ะ เฮงเฮงร่ำรวย มั่งมีสีสุขนะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีอะไรมาก follow trend อย่างเดียวค่ะ กราฟคุณเห็น time frame daily มันวิ่งไปทางไหน follow ไปในทิศทางนั้นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาวิเคราะห์ของสัปดาห์นี้นะคะ ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ Hantec Market ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโอ้โหลุ้นสุดๆลุ้นกับใครลุ้นกับราคาทองคำเนี่ยค่ะตอนต้นสัปดาห์ก็เหมือนจะขึ้นใช่ไหมคะพอกลางสัปดาห์ก็หวั่นๆพอปลายสัปดาห์ก็ล่วงเทลงมานะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1790 เนาะมาติดตามกันว่าสัปดาห์นี้จะอยู่ต่ำกว่า 1810 ได้หรือเปล่านะถ้าอยู่ต่ำนี่ก็ไหลลงมาเป็นระยะนะคะแต่ว่าคนที่บวกแบบยิ้มสดใสเลยนะอย่างที่บอกเอาไว้สัปดาห์ที่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจังหวะมันจะย่อตัวเล็กน้อยก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น WTI และ Brent เนี่ยก็ปรับพุ่งสูงขึ้นนะคะมองว่า Target ก็อยู่ที่ 90 เนี่ยค่ะปิ่มๆประกันประมาณนี้แหละ 90 แล้วก็วิ่งไหลกันเป็นระยะนะคะสำหรับราคาน้ำมันใครสนใจเทรดน้ำมัน Hantec Market ก็มีให้เทรดนะคะต่อไปค่ะมาดูกราฟทองที่เอามาให้ดูนะจะเห็นว่าราคาเขาก็เข้ามาอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่ว่าจะเห็นว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้หลุดกรอบทะลุขึ้นไปนะแต่ว่าเข้ามาอยู่ในเวิร์กนี้ สัปดาห์นี้ก็ต้องมาติดตามกันค่ะว่าราคาทองจะมีแนวโน้มที่จะปรับลงอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะโดยส่วนตัวตอนนี้เนี่ยมาแล้วว่าทองน่าจะไหลลงเพราะว่า US ดอลลาร์มีแนวโน้มที่แข็งค่าขึ้นทีนี้ย่อย time frame มาค่ะมาดูราคาทองที่แบบละเอียดขึ้นนะจะเห็นว่าในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์ราคาต่ำกว่า 1810 หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าหากว่าราคายังต่ำอยู่ในจุดที่เป็นนัยสำคัญแบบนี้มันมีโอกาสที่จะไหลลงมารับบริเวณแนวรับนี้ก็คือ 1755 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเทรดเร็วเล่นเร็วก็วางเป็นระยะนะคะก็วัดเอาตามแนวรับเป็นระยะไปนี่คือราคาทองคำของสัปดาห์นี้ค่ะต่อไปค่ะภาพนี้นะคะก็คือการคาดการณ์ไทม์ไลน์ของนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐโดยคาดการณ์จาก Goldman Sachs เขาบอกว่าใน 1 ปีมีการประชุม FOMC อยู่ 8 ครั้งเขาคาดว่าปีนี้เราอาจจะได้เห็นเฟดขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า 3 เป็น 4 เป็น 5 หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความกังวลนะเพราะว่าเงินเฟ้อของสหรัฐก็พุ่งสูงมากใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยการแถลงออกมาครั้งล่าสุดที่สร้างความกังวลให้กับนักลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้เกินความคาดหมายของนักลงทุนเท่าไหร่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ลดงบดุลตามที่บอกว่าจะทำแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าทำเมื่อไหร่ใช่ไหมคะดังนั้นมันก็เลยไม่ได้เกินความคาดหมายส่งผลให้ภาพรวมของ US ดอลลาร์มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นทีนี้ตัว Goldman Sachs เนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะเดือนนี้แหละ เดือนมีนาเนี่ยแหละ ที่จะขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่1อ่ะเราก็มาติดตามกันนะคะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนมีนาครั้งแรกหรือเปล่านะคะ พอเฟดแถลงการออกมา มันไม่ได้เกินความคาดหมายเกินความคาดการณ์อะไรของนักลงทุนเนี่ย มันก็เลยส่งผลให้ภาพรวมของเงิน US ดอลลาร์สหรัฐปรับตัวแข็งค่าขึ้น เวลาเขาลดงบดุลคือดูดสภาพคล่องออกจากระบบเศรษฐกิจถูกไหมคะทำให้ตัว supply มันน้อยลง นี่คือสิ่งที่เขาจะทำในอนาคต มันก็เลยส่งผลให้ US ดอลลาร์เนี่ย จากที่ลงมาอยู่ที่ประมาณ 9 94.5 เนี่ยก็วิ่งขึ้นไปทำ high เลยนะคะทำ high อยู่ตรงนี้เลยประมาณ 97.4 ทีนี้เราติดตามกันว่า เอ๊ะ เขาจะอยู่ตรงเนี้ย สัปดาห์หน้าเนี่ยจะทะลุขึ้นไปอีกไหมด้วยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าจะย่อก่อน คงไม่แบบปืดปืดปืดขึ้นเร็วขนาดนั้นนะน่าจะย่อ ย่อลงมา ทดสอบแนวรับตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยขึ้นต่อสำหรับเงิน US ดอลลาร์แต่ภาพรวมอย่างที่เคยบอกเนาะเขาแข็งค่ามากกว่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น เพราะว่านโยบายการเงินของเขาเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วไงคะอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้ US ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น ก็คือตัวเลข GDP รายไตรมาสที่ประกาศออกมา จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นนะ ครั้งที่แล้วเนี่ย 2.3 ครั้งเนี้ยประกาศล่าสุดอะ 6.9 ขึ้นมาเกินครึ่งเลยนะ เกินครึ่ง GDP เกินครึ่งแสดงว่าอะไรเศรษฐกิจขยายตัว ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยเงินเฟ้อเข้ามาแต่ภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าโดยรวมเศรษฐกิจเติบโตขึ้น พอเศรษฐกิจเติบโตขึ้น ก็ส่งผลให้สกุลเงินนั้นแข็งค่า อันนี้เป็นฝั่งแบบไตรมาส อันนี้แบบรายปี รายปีก็ประกาศออกมาครั้งที่แล้ว 4.9 ครั้งนี้ 5.5 ทั้งแบบไตรมาสและแบบรายปีมันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งเลยค่ะ ส่งผลให้ US ดอลลาร์ปรับแข็งค่าในช่วงนี้ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ของสหรัฐที่จะต้องโฟกัสเลยนะคะก็เป็นเหล่าตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานทั้งหลาย แล้วก็คืนวันศุกร์ค่ะ non farm payroll แล้วก็ unemployment rate จะเห็นว่าตัวเลขนี้นะ ตัวเลขที่ประมาณ 199,000 คนเนาะถ้ารอบนี้ตัวเลขอันเนี้ยมากขึ้น หรือมากกว่า 155,000 คนเนี่ยก็เป็นทิศทางดีให้กับ US ดอลลาร์นะคะ เช่นกันถ้าเป็น unemployment ถ้า unemployment ต่ำกว่า 3.9 หรือเท่า 3.9 ก็ยังถือเป็นแนวโน้มที่ดีของสหรัฐอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งยุโรปกันค่ะ อย่างที่เคยบอกนะว่าตัวเลข Manufacturing PMI Service PMI มันสามารถบ่งชี้อนาคตของภาพรวมเศรษฐกิจได้ว่าประเทศนั้นๆ จะมีแนวโน้มที่จะขยายตัวหรือเปล่านะคะ ทีนี้ก็เอากราฟมาให้ดูจะเห็นว่าตัวเลข PMI ของฝั่งยูโรเนี่ยครั้งล่าสุดเป็นไงคะเนี่ย หักหัวลง หักหัวลงไม่พอตัวเลขออกมาปริ่ม 50 อยู่ประมาณเนี่ยค่ะ52 51 55 คือปรับลดลงแต่ว่ายังเกิน 50 ก็แสดงว่าทิศทางเศรษฐกิจเขาชะลอตัวนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเอาสกุลเงินยูโรเทียบกับดอลลาร์มันจะเป็นยังไงเอ่ย มันก็จะต้องมีทิศทางที่ปรับอ่อนค่านั่นเอง ต่อไปค่ะเรามาดูกราฟยูโรเทียบดอลลาร์นะคะ จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากดอลลาร์แข็งค่ามาก แล้วก็นโยบายการเงินของ ECB ก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะ ก็เป็นปัจจัยกดดันให้ยูโรเทียบดอลลาร์อ่อนค่าลง จะเห็นว่าไม่สามารถยืนเหนือ 1.138 ได้ แล้วก็ราคาเองเนี่ยก็หลุดกรอบ sideway ลงมา ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.11477 โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าสัปดาห์นี้ตัวยูโรอ่ะน่าจะขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้านแถวเส้น EMA 5 อีกครั้งนะในบริเวณที่ 1.119 ก่อนแล้วค่อยลงต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวสำหรับคู่เงินยูโรเทียบดอลลาร์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะมีตัวเลขที่น่าสนใจของฝั่งยูโรค่ะ ตัวเลขนั้นก็คืออะไรนี่เลยค่ะ วันพฤหัสค่ะจะมีการประชุม เห็นไหมคะนโยบายการเงินยังไม่มีแนวโน้มที่ขึ้นดอกเบี้ยศูนย์เท่าเดิมเนี่ยค่ะภาพรวมก็เลยมองว่าเอ๊ะยูโรในช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีแนวโน้มที่จะดีถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์ แล้วก็จะเห็นว่าตัวเลขนี้นะวันพุธตัว CPI ก็คือตัวเลขที่ ชี้ถึงเงินเฟ้อใช่ไหมคะเงินเฟ้อมากขึ้นทำให้สกุลเงินนั้นอ่อนค่า จะเห็นว่าถ้าหากว่าเงินเฟ้อมันออกมาที่ 4.3 ก็คือน้อยกว่าครั้งที่แล้ว ถ้าแบบนั้นมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งให้ยูโรแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะเนี่ยวันพุธ ต่อไปค่ะเรามาดู Manufacturing PMI Service PMI ของฝั่ง UK กันบ้างนะคะ จะเห็นว่าเขาหักหัวลงอ่ะ เห็นไหมหักหัวลงแล้วก็ตัวเลขเนี่ยอยู่ประมาณ 53 53 53 และ 56 นะคะ โดยรวมก็คือบ่งบอกถึงการชะลอตัว แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ายังยืนเหนือ 50 ได้ แต่ทีนี้ถ้าเราเอามาเทียบกับกราฟ จะเห็นว่าคู่ปอนด์เทียบดอลลาร์มันมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดอลลาร์เขาแข็งมากนะ ไม่ว่าจะเป็น GDP ที่ส่งเขา แล้วก็ตัวเลขนโยบายทางการเงินของเขาก็มีทิศทางที่ชัดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เลยมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยราคาอาจจะมีจังหวะย่อตัวก่อนนะคะ ย่อขึ้นไปต้านบริเวณเนี้ย 1.35 ก่อนแล้วค่อยไหลลงต่อทำไมถึงคิดว่าปอนด์มันจะย่อตัวขึ้นไปแล้วก็ลงมา เพราะว่าจะมีตัวเลขวันพฤหัสค่ะ ตอนทุ่มหนึ่ง BOE interest rate จาก 0.25 เขาบอกว่าปอนด์จะขึ้นดอกเบี้ย มีแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยเป็น 0.5 ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยจริง ตัวนี้จะเป็นตัวเลข ดันให้เงินปอนด์แข็งค่าในสัปดาห์นี้ ดังนั้นก็วางแผนให้ดีนะคะ ต่อไปนะคะมาดู Manufacturing PMI กับ Service PMI ของฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห การฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่อนข้างยากนะหนึ่งในนั้นคือนโยบายการเงินที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความกังวลเรื่องโควิดนะคะก็เลยทำให้ตัว Manufacturing PMI Service PMI ของเขาเนี่ยอยู่ที่เลข 46 เห็นไหมเอ่ย 46 48 ต่ำกว่า 50 ดีไหมคะเนี่ยไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเศรษฐกิจชะลอตัวดังนั้นถ้าหากว่าเอาไปเทียบกับสกุลเงินที่เขามี PMI ที่สูงกว่า 50 อ่ะตัวนั้นจะแข็งกว่าถ้าเทียบกับ Japan ทันทีนะคะ ทีนี้เอามาให้ดูนี่ไงจะเห็นว่าคู่เงิน ดอลลาร์เทียบ Japan แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นไหมคะแล้วก็สัปดาห์ล่าสุดยืนเหนือ 114.5 อย่างที่เคยบอกไปครั้งที่แล้วนะมองว่าสัปดาห์นี้น่าจะขึ้นหายแต่ว่าก็เล่นเป็นระยะนะคะขึ้นเป็นกรอบไปเนาะต่อไปค่ะออสเตรเลียเทียบดอลลาร์นะคะจะเห็นว่าแนวโน้มของออสเตรเลียเทียบดอลลาร์เนี่ยไหลลงอย่างต่อเนื่องผสมกับสัปดาห์ที่ผ่านมาดอลลาร์แข็งค่าแข็งปักเลยก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งกดออสเตรเลียให้ร่วงลงมาจะเห็นว่าราคาหลุดบริเวณแนวรับ 0.709 ลงมาได้เนี่ยก็ลงมาลึกเลยนะคะ สัปดาห์นี้คาดว่าน่าจะย่อตัวก่อนแล้วก็ลงต่อนะคะสำหรับออสเตรเลียเทียบดอลลาร์ต่อไปมาดูตัวเลขในสัปดาห์นี้ที่น่าสนใจของออสเตรเลียจะเห็นว่าในสัปดาห์นี้มีประกาศตัวเลข Retail Sale Retail Sale คือค้าปลีกบ่งชี้ได้ถึงภาคการบริโภคของประชาชน ในประเทศนั้นๆ ครั้งที่แล้วออกมา 7.3 ครั้งนี้คาดการณ์ว่า 3.9 ลดลงเยอะ ถ้าตัวเลขจริงออกมาต่ำกว่า 7.3 แล้วก็ต่ำกว่า 3.9 ออสเตรเลียเทค่ะเพราะบ่งชี้ถึงอนาคตได้เลยว่าภาพรวมอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าที่ควรค่ะแล้วก็ยังมีข่าวที่เป็นข่าวดอกเบี้ยนะคะและคิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ยังเป็นตัวเลขเดิมค่ะแล้วก็ประเทศไทยของเรานะคะมาดูตัวเลข PMI กันอันนี้เอามาเฉพาะแค่ภาคผลิตของประเทศไทย ล่าสุดต่ำกว่า 50 แสดงว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยถ้าเทียบกับสกุลเงินอื่นก็แสดงว่ายังมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าถ้าเทียบกับสกุลอื่นเทียบง่ายๆเทียบกับดอลลาร์ก็ได้ค่ะช่วงนี้ US ดอลลาร์แข็งค่าเพราะว่า GDP ดี Manufacturing PMI Service PMI มากกว่า 50 และแน่นอนว่าเขามากกว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งปัจจัยทำให้ดอลลาร์เทียบไทยบาท มีแนวโน้มปรับสูงขึ้นนะคะนี่ไงมาดูกราฟมันเป็นขาลงก็จริงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขปัจจัยพื้นฐานนะเราจะเห็นว่าดอลลาร์เขามีแนวโน้มที่จะแข็งค่ากว่าไทยบาทใช่ไหมคะก็เลยทำให้มองว่าสัปดาห์นี้ราคาน่าจะไปปริ่มที่ประมาณ 33.5 แต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามานะคะโดยรวมก็คือ ต้องเทรดในเวิร์กนี้ก่อนแต่ว่าถ้าหากว่า ดอลลาร์อ่อน รับอยู่ตรงนี้ค่ะ 32.5 ตรงนั้นเป็นจุด trigger เหมือนกัน ถ้าหากว่าตรงนี้รับอยู่ก็ดีดเหมือนกันค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับหนังสือ Forex War ค่ะ เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อในราคาที่ถูกลงค่ะ box set แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็ปลายเดือนแบบนี้นะคะ พัฒนาทักษะการหาเงินของตัวเองค่ะ เรามีคอร์สออนไลน์ที่ทำร่วมกับ Skilllane นะคะ ตอนนี้ลด 70% ทุกคอร์สนะคะ แล้วก็ถ้าคุณสแกน QR code ตรงนี้ คุณจะได้รับส่วนลดทันที 300 บาท กรณีที่คุณเรียนกับเราเป็นคอร์สแรกค่ะ และก็นี่คือคอร์สของเรานะคะ ราคาหลักพันแต่สามารถสร้างเงินให้คุณได้หลักหมื่นหลักแสนแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ Hantec Market Broker ที่มีค่า spread สวยๆ ฝากเงินถอนเงินไม่เคยมีปัญหา 100% ค่ะ แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นนะคะ Deposit Bonus 100% สำหรับลูกค้าด้วยนะคะ ใครสนใจสแกน QR Code หาเจ้าหน้าที่คนไทยได้ตามนี้เลยค่ะ หรือว่าลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ แปะเอาไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็ก่อนเทรดเนอะวางแผนมีสติเชื่อมั่นในตัวเองนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ